ร้อมหน้าพร้อมตากันอีหลีมื้อนี้เนาะ
เด้อเอ้ยคอยสิ
เลิกได้
เลิกบ่
มันดินทรายมันอ่อน
มียังน้ำกับพายเอาบ่น่ะ
ใช้เอา
<laughs>
เอาเครือมัดเอาแถวป่า
ใส่
ตัวบักใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
แม่
เชื่อมคนละดวงบ่ถึงจันนะพี่น้องเอ้ย
นี่
จับเบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่ อีหลอนั่น นี่ ตัวอ้วนๆเลย นั่งใส่เลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง โอ้ อ้วนๆเลยเบิ่งแน่
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ผมผม
ตึงเลยฮะ
ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องมึงนี่
คันแม่นโป่งปีกนี่ว่าตะ
มีตัวใหญ่ๆ
ลงมาเอา
สองตัว โอ้ย เต็มไปคือ
ได้ขวยนี่อ่ะบ่
ดอกคือสิออก
พูดยากเนาะ ขวยหลายหลาย
ว้าบรรยากาศดีแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยกับไอเทลหน่อยสบายดีเทล
สบายดีเด้อ
เอาเว้าไม่เว้าไม่อะเฮ็ดจังไดก่อน
สบายดีเด้อ
โอ้ทางไอ้ขาวสบายดีเด้อไอ้ขาว มาคุดจิโร่กับ อัน
หาลง
ดองแหลมพี่น้องเอ้ยเนาะดองแหลม
น้องเอ้ย อ้า
สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง พุดจิโร่พี่น้องเอ้ย
เบาเก่งกับลาตีจะไปทางใดเลย
จักเพิ่นไปทางไหนจักว่าที่เพิ่นได้หลายบ่จัก
หลายเติบบ่จ้านะ
นี่ของข่อยก็ นี่
อ๋อตัวใหญ่อยู่บ่
ง่ายอยู่ได้ แต่พอดีแค่นี้เห็นดิ นี่
โอ้
บ่ทันโป่งปีก
โดย
กินสบายช่ำนี้
กิโลพี่น้องเอ้ย
ดิ
ข่อยมาน้ำลังคือเจ้า
ดิ
โอ้ใส่เบิ่งเบิ่ง
จักสิได้จักโตแล้วแหละ
โอ้ โอ้กิโล
นี่เป็นตัวก้นตึงๆเลยฮะ
ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องมึงนี่
คันแม่นโป่งปีกนี่ว่าตะ
มีตัวใหญ่ๆมาขุดในสวนมันขุดแล้วก็ถมให้เพิ่นเนาะ
อ้าวออกน้ำมันนี้ค่อย พูดแล้วกระทมคืน
มาถือข้าวมาให้กับน้ำก็ไม่ให้ให้เทว
เออขอบใจหลายๆพากันมาเลยกะ
<laughs>
ซื้อแต่นั่นมาให้เที่ยวกินหน่อยหนึ่งเลย
ไม่จอยก็มาน้ำหลัง
เป็นสิมาบ่
ข่อยก็
ถ้าเบิ่งจุเพิ่นสองคนนี่สิได้หลายเลยคือสองเสียมเนาะ
เออปันป่องกันบ่ปันปันป่องกันไป
<laughs> จักว่าอยู่ทางนั้น
เออ
ทางนั้นจะคอยมาว่างมันห่มนี่แหละพายเที่ยวมาเจ้าห่มอยู่นี้ว่ะ
เออ
บ่อยากเข้าในป่าเลยยันยุงกินในเที่ยวอยู่ในนี้มันบ่มียุงมันเด็ดเด้
แมนแมนเอาคุดคุด ถมเลยเนาะ
ผมหั่นแหละ
คุณยายจอยมาเลยสบายดีแม่
โดยสบายดี
โดยวันนี้ โทรให้แม่จอยมาหากินน้ำพี่น้องเลย
ไปหากุจิรอ
โดย
บ่มีแนวกิน
หาคุดคุด มานำกันเนาะ
จักสิได้จักโตเลยเด้อนี่มาน้ำหลังหมู่
เบิ่งไทยอัน
โอ้ยสิบเช้าโตก็พอแจ๋วเลย
อันน่ะเสาแหลมก่อน
<laughs> สบายดีพี่น้อง
เอาอันเก่า
เห็นบ่ <laughs> เอ้ยเดเดพอได้ป้อนไอเที่ยวอยู่ได้เด ได้แจ่วใส่น้ำก็ได้หลาย
คุดคุดคอยสิถ่ายเจ้านี่
แจ่วใส่น้ำก็ได้ได้หลายเลยอยู่ดอกคันแจ่วใส่น้ำนะ
ก็เก่งพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
ได้บ่มาทางใดที่เจ้าน่ะ
ได้อยู่
เบิ่งมึงดูฮะ
แควหลายหลาย
เบิ่ง
ได้แล้วสิบโตนี่
ลองเปิดให้เบิ่งมึงดู
แจ่วใส่น้ำเนาะ
เลย
คนหายเลย
ป้าใช้บ่เก่งปินเบิ่งดู
ต้มน้ำประเดกใส่
ป้าพี่น้อง
มีแต่น้องราตรีเด้อคุณนะ
มีแต่น้องราตรีคุดเจ้าบ่ได้คุดบ่
แม่น ไม่นั่งเผา
<laughs>
ไปนั่งเผาซื่อ
โอ้ราตรีสบายดีเด้อ
สบายดี
ป้าพร้อมหน้าพร้อมตากันอีหลีมื้อนี้เนาะ
เด้อเอ้ยขอสิ
มาเด้อมาเด้อพวกนางหมอแม่ดูเอ้ยมาเด้อ
ๆเลิกได้
ลึกบ่
มันดินทรายมันอ่อน
มียังน้ำกับพายเอาบ่น่ะ
ใช้เอา
<laughs>
โอ้ยหมดครบเร็วแม่
เอาเครือมัดเอาแถวป่า
หมดครบแม่แล้วเนี่ย ถ้าพี่พิทักษ์ใครยังกับพี่ตัว หัวเจ้ามันนั่นนี่หายเนาะเดี๋ยวเป็น แม่เข้าไปดุดในหันหมดครบแม่
เห็นได้เห็นละ
ระวังได้จุกฮะ
เฮ้
ใส่เบิ่งดูฮะ
เห็นตัวมันละ
แม่
ใส่
ตัวบักใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ
เดี๋ยวค่ะเสียหมด
ลาตี ตายแล้วลาตีเนาะ
เออ
เฮากุดเฮากระทมให้เพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะต้องเขาหายังไงเด้
ใช่นะ โอ้ตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
แม่
นี่ตัวนี้ก็แม่น มันห่มคุดในห่มเนาะที่เจ้าเลาะไม้ทางใด
ในหลุม
เออ
มันก่อน ที่เห็นแต่ตัวนี้ มีควายหนึ่งอยู่ใส่เนาะ
ใช่
คน
คนขาด <laughs>
อันนี้นี่นี่ อืมไปใส่นอกมัน
ตุยแหละ
นะ
โอ้เบิ่ง
ใส่บ่ได้ เออจะคม
บ่ได้ขัวเนาะ วันอาทิตย์เพิ่นพักการพี่น้องไปมาหา โอ้
ฮะ เอาให้นะเด้ให้พอใส่สูงแล้วลูก จะน้อยจะง่ายจะง่ายไม่พูดแล้วเอาให้ พูดแล้วมันเสียหายเด้อ
เชื่อมคนละดวงบ่ถึงจันนะ
นี่
อืม
เออ
โอ้เบิ่งตัวใหญ่อีหลีเนาะเบิ่งแน่พี่น้องบ่แม่นหกบ่จักบ่จะไปฮะ
แฟนเลย
ไปตามทาง
ดินดินจะที่เทิงที่เทิงไวกว่านี้
อืม
ย่างไปตามทางมันดินมันก็บ่อ่อนปานนี้
โอ้พี่น้องเออกิโลเนาะน้องราตรีได้หลายเติบเนาะมื้อนี้เนาะถือว่าได้หลายกว่าวานนี่เนาะนางเนาะตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ไปทางพุ่นได้โตมัน
โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ใหญ่ก็ใหญ่ <laughs> มันบ่แม่นขาย
เกือบขาด
อ้วนกล้วยกับกิจิกันเลย
อืมเกือบขาดเกือบขาด
เทลได้บ่เทล
เออส่วนลายมีต้นบกไปทางใดหลายๆเลยเขาจีรอน
นี่ทางเฮาบ่ทันเลาะไปสบายดีก่อน <laughs> เป็นที่ทรงคำนี่เนาะ
สบายดีเลย
เขินแน่สบายดีเด้อ
เทลเทลมาหาหยังมื้อนี้ฮะล่ะ
เอาขุมันนี่
ตัวนี้
ใช้ที่รอเที่ยวให้พี่เบิ่ง
เทลมาหาหยังมื้อนี้น่ะ
ขู่เจ้าบ่ใหญ่ๆอย่างนี้นะมันเอาใส่ขู่ให้แน่ๆมีก็มีปีกก็มีเนาะอันนี้ปีกให้บักเทลคือมันก็บ่เอา
แม่จอยเอ้ยได้บ่ ว้าตัวหยังนี่ล่ะตัวหยังแม่หยังนี่แม่หยัง
อย่างที่เด้อ
ไป
จิโร่น้อย
มาที่เนี่ยมานั่งทานในทางออกมันก็มีคนพุทธไปเลยมันคือบอก
น้อยคือไผ น้อยคือไผจำได้วันเกิดเทลมื้อใดวันเกิดนะ
ตอบกลับเลยแบตเมิด
ฮะวันเกิดเด้
เอ๊ะเขาอยู่นี่นี่นะเขาหา
ฮะ
ในทางประมาณ แบตดับก่อน ให้เราเห็นอยู่ฮะแคทเฉยๆบ่แน่ใจนะ
พากันไปแต่เช้าพู้นวะจักโมงไปเช้านี่หานาง
ประมาณแปดโมงปลาย
โอ้โอ้น้ำน้ำน้ำ
แม่นบ่คุดหูเก่ามั้ยยังบ่มีสักคุดหูเก่ามั้ย
เป๊ปซี่ <laughs> ฮ้อนนะละตีมานี่ละตีนี่
รู้บ่โอ้แม่นอีหลีเออ
ใส่
ปานแมงจักจั่น
ว่าจิจิกันเนาะนางมาลีพี่น้องเอ้ยละตีนี่ มาอยู่ในสวนมัน บ่ฮู้ว่ายามนั้นสิหลายบ่เนาะคันหลายนี่คือสิคักกว่า
หลาย
เสียไปเลย
ตาหูบ่นี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ได้ไอ้จับเบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่ อีหล่อนั่น นี่ ตัวอ้วนๆเลย
มีต้นบกใหญ่ๆบางได้หลายอย่างไปหาเลยในห่มมันเนี่ยหลาย
ไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งไปเลยพี่น้อง มันห่ม นี่พามาหากินเด้อเนาะ
ปวกปวก
เฮลตีได้แล้ว
แม่นบ่
หาเฮ็ดหาเฮ็ด
มันตัวใหญ่ๆ
พี่น้อง
หากิโลหากิโล
อ้วนๆเลย ช่วงนี้หากินให้เบิ่ง
เขาเจ้าย่างเขาไปวังหนึ่งนะเขาเจ้าได้เฮ็ดตรงอย่างหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเผิง
โอ้มาเลยเนาะ
เฮ็ดเพิ่งเขาหู้บ่มันออกเขาได้เหรอ
โอ้ยไฟหมด อืม
เอากลับไปหาปะ
เดี๋ยวละตีไอ้ควายมันเป็นอย่างนี้เลยพี่น้องเลย
หูบ่อน
คือเราจะบ่เห็นเนาะ
แม่น
นี่
หูบ่เป็นบ่อนนั่นเลย ได้แล้ว เราหัวเออบ่อนมัน ไปย่างไปเลย มัน
แจ้งให้เด้อ
ไปหาแต่จะ
มันคือหลุมนั่นแหละ
ไม่ใช่
นี่ค่ะ
เอาก็ได้เฮ็ดเพิ่งดอกหนึ่งยามันบ่แม่น
อืมเบิ่งพี่น้อง โอ้ อ้วนๆเลยเบิ่งเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ผมผม คือว่าธรรมชาติบ้านเฮายังหลายเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ยังหากินได้อยู่พี่น้องเลย มานเฮ็ดปวกกับใครแน่เนาะ
แม่น
แน่เบิ่งเฮ็ดปวกให้เด้อทึม นี่บ่จ๊ะ ขึ้นมาดิ พอมันใกล้กุกบกเนาะนาง
แม่น
มันเลยมี เอาจับค่ะ
ทางเทิงหูตีลายนั่นนี่พูดนะ
ตัวยังไปถึงมัน
ขึ้นเทิง
อย่างว่าพี่
ไป
ทางนี้เนาะ
เป็นมือกล้องแล้วได้แบบนี้
เริ่มแดดออกมาแล้ว
ตา ที่เราก็อยู่ในสวนมัน
เห็นอยู่บ่ เอาเล่นใกล้ใกล้นำเด้อ ถ้าเฮาสังเกตบ่ฮู้เลยให้เพิ่นเบิ่งดูนี่
มันเป็นป่องลงไปแบบนี้เลย
ใช่ อืมนี่เนาะขวดกิโล เป็นหลุมลงเลย
ได้เลย เอ้า มาอยู่พี่บะ
อ้าวได้ง่าย
เอาละติอะ พี่จอยเอ้ยมาพี่เด้อ
<laughs>
คนสิห้ามเฮาไปจังเนาะ
ขึ้นมาแล้ว
บ่เห็นมันเสียกับนี่
เดี๋ยวท่านเสีย
อ่ะยับลงมาใกล้ๆนี่เป็นบ่ครบ
ได้อยุแต่ว่าเลิก <laughs>
คือบุปินทางนี้ ที่ถึงแล้ว ที่ถึงหรือเสีย
เห็นแล้ว นี่ ตัวใหญ่เติบ
อ๋อ
ถ้าไข่นี่คือสิคัก
มันทันได้เป็นปีกเป็นปีกเป็นจังไข่
แม่น
อ่าอยู่ในคูมันเพิ่นเลย
มันเถื่อเด้
อืม
เราตี
แม่น
เขาถิ่มแล้ว
โอ้ยเสียแล้ว
ทันบ่ ดินมันเป็นผุยโพด เดี๋ยวๆไปทางพุ่น
ดินอ่อนอ่อน
มันอ่อนเลิกนะ
อืม บ่แม่น
เด้อ่ะมีหยังใส่
แม่งขี้หลี
ข่อยแมงจิลีดบ่ แดดออกแล้วบัดนี้ ขาดครึ่งน้องราตรีเห็น สุดแล้วนะมา
แม่งขี้หลี
ทมให้เพิ่นนำ แต่เพิ่นสิว่ามันลักขุดมันได้
มาพี่มาพี่หลายหลายพี่
ป้าในควยทั้งหลังนี่ก็มี
นี่ตัวนี้ก็แม่
อ่าเรียนเรียนกันเลย
มาเบิ่งมือกล้องเฮาเบิ่งนี่ เห็นบ่
พอดีอั้นกี่ควย
แม่น
โอ้ควยนะก็ได้
เบิ่งเด้อ กดก่อน อืม
เอาแข่งกัน กับน้องราตรี ผาชิทัน
บางโตก็บางบ่อนก็ออก
ผาชิไว
อันมันก็ออกเลย
มันก็บ่จบ
บ่มีหาเห็นบ่
ออก
ควย แบบบ่อัดขี้ควยไว้นะมันโอกาสออกมี
หาเห็นบ่ตัวนี้ก็ยังบ่เห็น
พูนไปทางนั้นละ
โอ้เบิ่งเด้
ใกล้ๆ
โอ้พี่น้องเบิ่ง
เกือบขาด
มีปีกเลย ผม
ถ้าตื่นก็ตื่นค่ะ
อืม นี่บ่ เอาให้กิน
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว
ได้แล้ว
ปะปะไปเลยเอาตัวใหม่ <laughs> มันไปละหันจับอันนั้นไหม อยู่ในขวยคันมันไปเลย ถึงบ่
ยังบ่เห็นอยู่เด้อ โยกก่อนบ้านนั้นเห็นแล้ว
อย่าจกไหม
นี่
ได้
โอ้ย
จกมาเบา
<laughs> สองตัว โอ้ย เต็มไปคือ
ได้ขวยนี่อ่ะบ่
ดอกคือสิออก
พูดยากเนาะ ขวยหลายหลาย อ่าเห็นอีกแล้วอยู่ในห่มบาดนี่
ลายลีพี่น้องเลย
แม่น
อยู่ใกล้ๆกันเลย
มันอยากโทรหาเลย
เดินมือกล้องเดินมาพี่เด้อ
อ่ะได้แล้วทาง มันอยู่ตื้นก็ตื้น
ตื่นนะมันตื่นกะ
อืมถมให้เพิ่นนำ
ต้องโทรก่อนเออเก็บผ้า
แต่เพิ่นว่าโอ้ไผน้อมาลัก
ญาติไว้
ขุดมันนี่เพิ่นสิว่า
วางมาเดี๋ยวนี้
แท้บ่แม่น เอามาหาจิโล หาจิโป่มเอ้าทางน้ำแววซะบ่
มันแต่มันบ่เสียบดากถ้ามันเสียบดากแต่คนอยากมาอีกบ่ได้มืออื่น
<laughs>
เอามามันบ่ฮู้ว่าคน
มันม่วนเด้เนาะ
เตียงเขาเขาสิบ่ฮู้ว่าเขาขุดบ่
ม่วนบ่ มันตับดากเลยม่วนบ่
บ่เป็นหยัง
เปลี่ยนมันตับ
มันเป็นเจ้าของสวนเนาะ
เห็นบ่
เห็น เนาะ เออ ถมเลยเอาตัวปฐมกับปฐม
อ่าถึงอยู่บ่
เลิกเลย
ยังบ่ถึงอยู่
แม่น
เอ้ยลืมมาให้เที่ยวเลยกิน
อืม
แม่นอยู่บ่ตัวนี้เนาะ
ย่องย่องเอง อีกก้อยมันสิได้เลย
อืมเห็นแล้วบ่
เห็นแต่มันขุดบ่ได้
เออเดี๋ยวๆเห็นโตแล้ว
นี
เอ้า
่ ใหญ่บ่
ไง
ใหญ่เต๋อ
โทษเป็นไงบักเทียวมันว่า
ไป
ทมเนี่ยตัวละ
นำน้องราตรีช่วงนี้ <laughs> น้องราตรีคนหมานเด้ นำไปคุยมื้อใดก็ได้หลายกว่าหมู่
บ่ได้ตัวนี้ ไป
ได้หลายเติบบ่เอแลม
ละลายอยู่ได้หั่นดิ
หลายเลย มาพูดกินนี่
พอได้หายเที่ยวอยู่ดิ
สองคน
เนาะ
อืม
โห
พูดสองเสียไม่กี่ได้หลาย
ได้หลายเติบอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นตาแซ่บเลย แกงเห็ดหน่อไม้
เสีย
ไป
อู้มาเท
พอกินเลยเนาะลาตี
โดย ไปพอกินแล้ว
มันเหือเขาพี่น้องเอ้ย
ว่ามันหกว่าทางนี้ล่ะ
เขาเจ้าบ่เอามันบ่เป็นราคา มื้อหน้าจังมาหากินอีก เป๊ปซี่เมื่อปะ
สิมาเด้อ
กล้องก็สั่นสั่นพี่น้องเอ้ย ไป กล้องกาอัปเดตใหม่พี่น้องเอ้ยสั่นให้กว่าพี่ซัง
เที่ยวไปใช้หมวกแล้ว
เมื่อบะนี่
นั่งเด้งๆเมื่อโลดทาง
โอ้สอนมะม่วงเด้เนาะโพดอะไร
เย็นแท้ มันเละโทษเนาะ ตั้งหัวปั๊บไปไหม ไปเด้อ
ไปไปเมื่อไม่จอย ถือว่าพอกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มากับใครกว่าบ่มาเนาะใครกว่าเฮาบ่หาได้อาหารธรรมชาติเฮา หลายๆเติบ <laughs> อุ้มลูกผูกเต่ามา
เขาจะเป็นล้มอยู่ทาง
ไปไปเมื่อละตี เมื่อเมื่อบัดนี้ได้พอกินเลย
เห็นบ่อนมันเลยเมื่อนาน
ทำเครื่องบ่
แม่เขาไปแกะกินเขาอะ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ แกงใส่ คนกับแนวอื่นก็ได้แกงใส่มันทะล่าก็ได้
เอาพี่คืออะไรเนี่ยขี่คอมันแป๊บนึง
สภาพพี่น้องกำลังสิเมื่อเด้อ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ๋ยตอนเที่ยง
พอได้กินพี่น้องเอ้ย
เมื่อพอดีป่นจิหล่อกินเนาะ
เข้าป่าเข้าดงเลย
เข้าป่าหาเนี่ยอยู่เนาะกินพี่น้องเอ๋ย
เอ้ย
หัวยุงหัวยอง
ม่วนอยู่กับเมื่อย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย ฮ่า
เบิ่งได้คือในเขียนในคลิปนะเอาลูกขึ้นแบบนั้นนะ
หักย่างจับดีๆ
อาแดด
เพิ่นทำมากี่คอ
แดด
ข้าวเดียวก็หอดเนาะเป็นยากมาลืมเบิ่ง ลืมเบิ่ง
ป้าไปดูจอย
เอาเอาใส่นี่นี่
ฮะ
คู่นะ
เออได้อยู่ปะ
เอาใส่ให้มันหนักนี่นะที่หาบนี่เอา
ฮะ เอาหน่อยเดียวหนึ่งนะ
เออเอามาใส่
ไม่จอยจนหาบจนคอ
ที่รอเด้อที่รอเด้อ
<laughs>
ใครอยากซื้อมาเด้อ
มันแดดเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดยังบ่ออก
ฝนตกอีกบัดนี้ไม่เฮ็ดปลูกเฮ็ดเฮ็ดอะไรเฮ็ดโคมออกอีกเฮ็ดปวกออกอีก
แม่นแหละ
เพิ่ง เมื่อคืนนี่ก็ผ้าลายเฮ็ดอยู่นะ เฮ็ดปวกโอ้ย นี่
ใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปหาเห็ดปวกให้เบิ่ง มื้อนี้อากาศมันร้อนเลยอะนะ ถ่ายคลิปเปลี่ยนกันถ่ายพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยใส่จิรอน้องราตรีใส่จิรอ
อืม คือสีเขียว
แกงเลยบ่แกงตอนเที่ยงใส่หน่อไม้บ่นาง
อืมโดย
ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะหลายๆเติบแม่นบ่
นี่ละ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่สีเฮือนสีซาน <laughs>
นี่เน้นๆเลย
เออหลายเติบแล้วเพิ่นสิขัวพี่น้องเอ้ยนี่ขัวจิรอเดี๋ยวสิแกงหน่อไม้ก่อนเพิ่นว่าเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามธรรมชาติไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้น้องละตีเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะบ่พามีสิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณสุขุสุคนเนาะละตีเนาะ
โดย
เอาคลิปยังเบิ่งเอาเอาคลิปยังลงก็ฝากเบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยที่ฮักแพงของบ่าวพามีน้องราตรีบ่าวเก่งเนาะแล้วก็คุณยายที่ฮักครอบครัวบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องจากคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ